อดีตกัปตันกองหลังระดับตำนานของเรอัลมาดริดอย่างเซอร์คิโอ รามอสทำแฟนบอลอึ้ง หลังประกาศเปิดตัวปล่อยเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างเป็นทางการ โดยกองหลังวัย 39 ปีรายนี้ ซึ่งเพิ่งย้ายจากสโมสรเซบียาไปเล่นให้กับมอนเตเรย์ทีมในลีกเม็กซิโกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ได้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่วงการดนตรี รามอสได้ประกาศเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิตที่มีชื่อว่าไซบิเลส ซึ่งตั้งชื่อตามจัตุรัสไซบิเลส อันเป็นสัญลักษณ์ของกรุงมาดริด สถานที่ที่เรอัลมาดริดใช้เฉลิมฉลองแชมป์ และเป็นที่ที่เซอร์กิโอ รามอสเอง เคยสัมผัสช่วงเวลาแห่งชัยชนะมากมายร่วมกันกับทัพราชันชุดขาวในอดีต ล่าสุด เพลงไซบิเลส ซึ่งเปิดให้ฟังผ่านทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา และในคลิปตัวอย่างที่แชร์บนโซเชียลมีเดีย รามอสร้องเพลงเป็นภาษาสเปน ซึ่งดูเหมือนจะกล่าวถึงการอำลาสุดสะเทือนใจของเขากับเรอัลมาดริดในปี 2020 มีบางอย่างที่ผมไม่เคยพูดออกไป แต่ยังเจ็บอยู่ในใจเสมอ ผมไม่เคยอยากจากไปเลย แต่คุณกลับขอให้ผมบินออกไป เซอร์กิโอ รามอสร้องด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง และเปี่ยมไปด้วยอารมณ์